สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับพี่เอก พี่เอกครับเพิ่นฝัน ว่า ได้กอดศพ น้องสาวตาย อายุของน้องสาวครับอายุ37ปี พี่เอกครับ แกก็ตามซื้อเลข อายุน้องสาวคือ37แกซื้อ937 837 537ครับ งวดเมื่อกี้ครับ16กันยายน67แกถูกลอตเตอรี่เลขท้าย237เยอะมาก แกตามเลขอายุน้องสาว น้องสาวตายครับอยู่ในบ้าน เพิ่นก็ตามซื้อแค่งวดเดียวครับเต็มๆเลยคืออายุน้องสาว <coughs> ล่าสุดครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เล่าไปแล้วความฝันให้ผมฟัง แล้วแกก็บอกว่าแกจะทักมางวดที่แล้ว แกทักมาครับแต่ว่าผมไม่ได้รับ สายแก แล้วผมก็ไม่ได้คุยกับแก แกบอกว่าแกจะ มาเล่าความฝันแล้วแกจะขอ เสาบูชา ตุ้ม มงคล แต่ว่าผมไม่ได้คุยกับแกเพราะว่าผมไม่ว่าง หลายคนครับที่ว่าทักมาเล่าฝันให้ผมฟังผมไม่ว่างคุยกับหลายๆคนเลย มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่เอกครับ เพิ่นบอกว่า งวดนี้ ข่อยฝันอีกแล้วเด้อ ข่อยฝันเห็นน้องสาวข่อยที่ว่าฝันว่าเพิ่นตายน่ะ ที่ว่าอายุ37แหละ แต่งวดนี้ น้องสาวเนี่ยเพิ่นเอาเนื้อ ใส่รถมานี่เต็มรถเลย แล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้าน มาเฮ็ดกินอยู่บ้านข่อยน่ะว่าซั่น เนื้องัวได้เนื้องัวได้สดๆเลยเอามาเอาใส่เต็มตะกร้าหน้ารถเลยขับรถมา หน้ารถเนี่ยเปื้อนคาวติดเลือดเต็มเลย แต่ของแซ่บถึงเปื้อนถึงคาวก็ซ่างแต่ของแซ่บข่อยมัก ในความฝันเด้ เพิ่นฝัน ตั้งแต่หลังจากได้ออกเลยล่ะ หลังจากว่าถือเลขแล้ว ผมขอถามเนาะถือเลข537 937 037นี่ซื้อถือหลายบ่ แกได้ลอตเตอรี่ประมาณนึงครับได้ประมาณนึงก็ถือว่าเยอะพอสมควรล่ะเพราะว่าแกตามเนาะ แล้วก็ได้อย่างว่าอีกประมาณนึง และการหลังจากที่เลขออกแล้วเพิ่นก็มาฝันต่อมาฝันว่าน้องสาวคนที่ตายแหละอายุ37แหละเอาเนื้อมาฝากเพื่อนอยู่บ้าน แต่ขับรถมานะคือทุลักทุเลมากเพราะว่าเนื้อมันเยอะแล้วก็กลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นเหม็นแล้วก็เลือดติดเต็มรถเลย พอมาฮอดแล้วพี่เอกเราเห็นครับแล้วก็ไปจับเนื้อจับยังครับเอามาวางแล้วก็เอามาล้างครับแล้วก็พากันทำกินกับน้องสาวน่ะ2คนในความฝันครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวหลายอย่าง มีทั้งสุกมีทั้งดิบ น้องสาวกินสุกแต่พี่เอกกินดิบ ก็กินครับในความฝันกิน เนื้อน่ะคือเอาลงมาจากรถน่ะหมดแล้ว แต่คราบเลือดคราบคาวน่ะก็คือในรถน่ะคือยังติดอยู่ พี่เอกจำได้ว่ารถมอไซค์นั้นคือเป็นรถมอไซค์ของน้องสาว คนที่ว่าอายุ37ปีแหละ นี่คือความฝันของพี่เอก ซ้ำนี่แหละ ฝันไม่ยากครับฝันสั้นๆฝันว่าน้องสาวคนที่ตายเนี่ยเอาเนื้อมาให้แล้วก็พากันกินครับ เลขทะเบียนรถครับที่ว่าน้องสาวเอามาฝากมันอาจจะออกก็ได้36มันก็เคยออกแล้ว37ก็มาออกแล้ว หรือจะมาทะเบียนรถหรือเปล่าท้าย38ทะเบียนรถครับของน้องสาวคือเลข6938 6938นี่คือทะเบียนรถของน้องสาว ถามว่ากินเนี่ยเลขอาจจะอยู่ไหมไม่รู้ครับอาจจะอยู่หรือไม่รู้บางคน กินก็อาจจะบ่อยู่กับมี ก็แล้วแต่ว่า ดวงหรือแต่โชคของคนเนาะครับเนาะ คือเราไม่รู้แต่พี่เอกครับแกฝันแม่นนะ หลายคนครับที่ว่าเคยฟังความฝันของแกครับพี่เอกครับแกฝันแม่นนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตรงงวดไหมแค่นั้นเอง แกฝันว่าน้องสาวตาย37ปีแกก็ตามซื้อครับ037 537 937ครับสุดท้ายครับมาออกงวดนี้ครับ1 ตุลา 67ครับรอบนี้นะเบิงนี่คือทะเบียนรถที่ว่าน้องสาวขนเนื้อมาเลือดติดเต็มข้าวเม้นเลยคือ6938นี่ครับตัวเลข ส่วนเรื่อง ตุ้มมหามงคลครับ ถ้าหากว่าใครสนใจลองแอด สแกน QR Code มาสอบถามได้ครับ ตั้งแต่ต้นงวดพี่เอกเพิ่นทักมาเพื่ออยากจะสอบถามเรื่องตุ้มแล้วก็อยากได้ ตุ้มมงคลมาก เลยไม่ได้ซ้ำงวดนี้ พี่เอกครับแกก็เลยจะขอเช่า อุดหนุนตุ้มมงคลกับผมไป7ตุ้ม พี่เอกครับเช่าตุ้มมงคลไปกับผม7ตุ้ม เพราะว่าพี่เอกครับแกมีร้าน ซ่อมรถเล็กๆเนาะ ไม่ใหญ่หรอกครับ แต่แกก็พอมีกระตังเพราะว่าแกได้โชคเอียงประมาณนี้บ่อยครับแกก็เช่ากับผมไปทั้งหมด7ตุ้ม แกก็บอกว่าแกก็จะเอาไปให้พี่น้องครับแล้วก็เอาไปให้คนสำคัญ แกก็มีทั้งเมียก็มีทั้งลูก มีทั้งพ่อทั้งแม่แกก็จะไปให้เพื่อนน่ะถือให้เพื่อนเนี่ยบูชาให้เพื่อนเอา ให้ซื้อเลยครับแต่ว่าเป็นของมงคลเนาะ คือต้องเข้าใจนะ พี่เอกครับแกพูดรู้เรื่องนะ แกพูดรู้เรื่องและเข้าใจนะ แกบอกว่า สิ่งที่ว่าข่อยเอามาเนี่ย เป็นของมงคล ข่อยก็อยากได้ ก็เลยอยากเอามาเป็นมงคลแก่ตัวเอง ถ้าหากว่า เจ้าเฮ็ด เครื่องรางของขลัง ข่อยก็จะบ่เอา แต่อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับของมงคล และก็เจ้าก็ตั้งชื่อว่าเป็นมหามงคล ข่อยเลยสอบตรงนี้แหละ แต่ถ้ากบนาถ้าเจ้าเฮ็ดเครื่องรางของขลังข่อยจะบ่เอาข่อยจะบ่บูชา ข่อยบ่อยากได้เครื่องรางของขลัง แต่อันนี้ข่อยเห็นว่าเป็น มหามงคล ข่อยเลยคิดว่าข่อยอยากเอามาเสริมดวง เสริมโชค เปิดดวง เปิดโชคให้กับตัวเอง แล้วก็เอาของมงคลนี้คือไปให้พ่อให้แม่ให้ลูกด้วย เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลตามชื่อของ เจ้าที่เจ้าบอก แกเป็นคนที่ว่าพูดมีเหตุผลมากนะครับ ผมเป็นคนทำผมไม่ได้ทำ เครื่องรางของขลัง ผมเป็นคนทำ ตุ้มมหามงคล ผมเป็นคนทำเกี่ยวกับของมงคลครับ ไม่ทำเครื่องรางของขลังครับ ต้องแยกแยะนะครับ ของมงคลก็คือของมงคล เครื่องรางของขลังก็คือเครื่องรางของขลัง ไม่เกี่ยวกันนะครับ ต้องแยกแยะคนละอย่าง ถ้าหากว่าเป็นเครื่องรางของขลังจะต้องถือ จะต้องทำนู่นทำนี่ จะต้องทำให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือเครื่องรางของขลังเพื่อจะทำแล้วให้เราได้มา แต่ถ้าเป็น วัตถุมงคล หรือเป็นวัตถุมหามงคล เหมือนตุ้มมหามงคลของผมเนี่ยคือ เราไม่ได้ไปถือ แต่เรามีแล้วก็อาจจะเสริมดวง หนุนดวง หรือว่าอาจจะเปิดโชค เปิดลาภหรือเปิดอะไรหลายอย่างครับ นี่คือ เกี่ยวกับของมงคล เราไม่ต้องไปถืออะไรมากมายครับ ถ้าหากว่าเราจะได้โชคก็จะเปิดโชคเองครับ นี่คือเขาเรียกว่าของมงคล นะครับ ของมงคลนี่คือ สามารถไปอยู่กับใครก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณมีดวง คุณมีโชค ถ้าหากว่ามีของ ประมาณนี้เข้าไปดวงอาจจะเปิดโชคอาจจะเปิดก็ได้ การงานอาจจะดีขายของอาจจะดีขึ้นอะไรก็ได้ประมาณนี้ครับ พี่เอกแกก็พูดเข้าใจแกก็พูดมีเหตุผลนะครับ เหมือนที่ผมคิดนะครับ ก็คือ เครื่องรางของขลังก็คือเครื่องรางของขลัง ของมงคลก็คือของมงคล ผมทำผมสร้างของมงคลครับ ผมไม่ได้ทำเครื่องรางของขลัง ต้องแยกแยะนะครับ ผมเนี่ยจริงๆแล้วคือผมสามารถใช้ชื่อว่า ตุ้มมหามงคลกบนาก็ได้ครับ แต่ที่ว่าผมใช้ชื่อของหลวงปู่สวง ก็เพราะว่าของที่ว่าอยู่ในตุ้มเนี่ย5อย่างนี้คือเป็นของหลวงปู่ทั้งหมด บางคนที่ไม่เคยรู้จักผมเลยเนี่ย ไม่เคยรู้จักกบนา5 ปีที่ผ่านมา เขาจะไม่รู้เลยครับว่าที่ไปที่มาคืออะไร เอาหลวงปู่มาหากินหรือเปล่า แอบอ้างหลวงปู่หรือเปล่า คนครับถ้าหากว่าไม่รู้จัก กันมาก่อน ก็จะไม่รู้ที่ไปที่มา พี่เอกครับ แกคุยเรื่องราวความฝันให้ผมฟังตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว 4 ปีที่แล้ว แกรู้จักผมดีพอสมควร บางคนครับเพิ่งรู้จักผมตอนที่ว่าผมทำของมงคลนี่แหละ ประมาณนั้นครับ ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าความเชื่อคนเราไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญครับที่ว่าผมทำตั้งใจทำขึ้นมานี่คือผมแค่อยากเปิดโชค เปิดดวงให้ตัวเอง ผมมีโชคมีดวงของตัวเอง อาจจะแค่ฟุกก็ได้ ทุกคนสนใจทุกคนอยากเอาลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็คือ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับ แค่นั้นเองครับนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผ่านมามันพิสูจน์ตัวผมเองแล้วว่า มันก็พอมีเหตุผล พอฟังแล้วมันขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตุ้มมหามงคลขึ้นมา มื้อนี้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่เอกหลายๆครับ ที่ว่าเช่าบูชาไปทั้ง 7 ตุ้ม แล้วก็เล่าความฝันให้ผมฟังด้วย แกกระซิบบอกข่อยอยากได้ของเจ้าตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว เจ้าก็บ่ตอบข่อย <laughs> เจ้าก็บ่ได้บอกความฝันให้ฟัง ก็เอาเป็นว่าครับ งวดนี้ครับ ขอให้เลขพี่เอกเข้าอีกนะครับเนาะตรงๆ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม